สอนมือใหม่นะสำหรับรองเท้าพวกแนวเนี้ยรองเท้าวิ่งพวกเนี้ย คือบางทีติดกาวอ่ะมันอาจจะไม่อยู่แล้วแหละเพราะว่าถ้ากาวมันเสื่อมมากอ่ะเนี่ยทีนี้เราก็ต้องวางกาวก่อนติดกาวก่อนติดกาวเหลืองก่อน พอเราติดกาวเหลืองเสร็จแล้ว เราก็ มาทำการ เย็บแต่เราต้องติดให้มันแบบ ให้มันได้ก่อนนะแล้วก็เราเริ่มต้นในการเย็บ เย็บเนี่ยถ้าจริงๆถ้าเราเย็บได้สวยอะยังไงก็ ทนเนี่ย หลักการเย็บก็คือ ดึงออกมา ดึงออกมา เนี่ยทั่วๆไปก็เนี่ย อืม อันนี้สำหรับมือใหม่นะที่ยังเพิ่งหัดทำรองเท้ากันนะ อ่ะหัดทำรองเท้ากันนะรอบหนึ่งเห็นปะ มาจบกันแล้วก็รอบหนึ่งทวนให้อีกทีหนึ่ง และเสร็จสิ่งสำคัญที่สุดคือช่องไฟเนี่ยต้องให้สวยแล้ว แนวต้องให้ได้แนวต้องให้ได้หมายถึงว่านี่คือ upper จาก upper เนี่ยลงมาสู่พื้นเนี่ยอยู่ประมาณละห้ามิล ซึ่งมันจะสวยถ้าลงมากกว่านี้ก็ไม่สวยนะ ก็เสียคืออะไรถ้าเราลงมากเกินไปอ่ะ ถ้าเราลงมากเกินไปอ่ะ มันจะ ไม่ยึดเกาะตรงนี้มันจะเปิดตรงนี้จะเปิดข้างๆจะเปิด เนี่ย ถ้าเราวางช่องไฟได้สวยหมดอ่ะยังไงมันก็สวยเย็บก็ งานเย็บก็ไม่ได้ว่าน่าเกลียดเสมอไปแล้วก็ทนด้วย คือเย็บเนี่ยยังไงก็ทนกว่าติดกาวร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว แต่เรื่องแนวเรื่องช่องไฟเนี่ยสำคัญที่สุด เห็นไหมและน้ำหนักด้วยนะ ไอ้รองเท้าโฟมรองเท้าวิ่งเนี่ยเราดึงน้ำหนักมากก็ไม่ได้นะ ถ้าเราดึงน้ำหนักมากอะ ความสม่ำเสมอไม่ได้มันต้องน้ำน้ำหนักต้องเท่าเท่ากันหมด ทุกฝีเข็มนะวะ น้ำหนักต้องเท่ากันหมดช่องไฟต้องเท่ากันหมดระยะห่างต้องเท่ากัน มีระยะห่างตรงไหนมั่ง ระยะห่างจากระยะห่างจาก upper ระยะห่างจาก upper ระยะระยะห่างจากช่องไฟเนี่ยแต่ละจุดเนี่ยต้องเท่ากันและงานมันจะสวยและน้ำหนักมือในการดึงก็ต้องดึงน้ำหนักเท่าๆกันนะวะเนี่ย ดึงน้ำหนักเท่าๆกันเห็นไหม เนี่ยเราดึงไปเนี่ย พอเห็นไหมพอเราเย็บเนี่ยช่วงช่วงเนี้ยมันก็ยังมีเปิดอยู่ทุกคนจะรู้อยู่ว่ามันเปิดอยู่นิดนึงก็เนี่ย เหมือนที่บางเย็บเห็นไหมถ้าเราเย็บได้ลายได้สวยขนาดเนี้ยแล้วตัวเนี้ย ก็คือใช้ตัวยาง เอ บี ของพี่บังเนี่ยใช้ตัวยางตัวเนี้ย เก็บอีกทีหนึ่งก็คือเนี่ยเนี่ยเหมือนบังเก็บ เนี่ย เก็บช่องที่มันนี่บังเก็บไปรอบนึงแล้วใช่ป่ะเก็บช่องที่มันไม่สนิทอ่ะตัวเนี้ยเราเก็บได้ เนี่ยเราเก็บได้ เห็นไหมเนี่ย นี่สำหรับมือใหม่นะเนี่ย เนี่ย เห็นไหม เราเก็บ ช่องเปิดตรงนี้ก็จะไม่มีและลายเย็บถ้าเราเย็บไม่ได้ขนาดนี้ เราเย็บให้ช่องไฟสวยขนาดนี้เห็นปะเนี่ย ยังไงงานมันก็สวย แต่คนส่วนมาก ที่เย็บไปแล้วอ่ะจะมีปัญหาตรงที่พอเย็บตรงนี้ได้จริง แต่ตรงเนี้ยมันเปิดช่วงเนี้ยมันจะเปิด ไม่รู้จะแก้ปัญหาไงติดกาวเข้ามาอยู่นี่แหละบางบอกให้คือใช้ตัวนี้คู่กันแล้วงานจอกมันงานจอกมาสวยมากงานจอกมาสวย เนี่ย แล้วถามว่าถ้าเราเย็บได้สวยเย็บได้ละเอียดเย็บได้เนียนขนาดเนี้ย รองเท้าเย็บก็ไม่ได้ว่าจะน่าเกลียดเสมอไปนะ รองเท้าบางแบรนด์เขายัง เขายังเย็บเลย แต่เขาเย็บแบบเย็บหลอกแต่ของเรานี่คือเราเย็บจริงๆแล้วทีนี้รองเท้าคุณอะใส่ไปอีกนานเลยแหละทนเลยแหละ ทนกว่าตอนที่คุณซื้อมาตอนที่คุณซื้อมาใหม่ๆอีก แต่ช่างส่วนมากแก้ปัญหา ที่แก้ปัญหาไม่ได้เลยอะ คือหนึ่งเย็บไม่สวย สองเย็บน้ำหนักไม่สม่ำเสมอ สามเวลาแก้ปัญหาเวลาแก้ปัญหา ตรงไอ้เนี้ยไอ้ตรงช่องว่างเราช่องตรงเนี้ยแก้ปัญหาไม่ได้ไม่รู้จะแก้ยังไง ใช้ตัวเนี้ย แก้ได้ เย็บเสร็จแล้วซีลกันน้ำทิ้งไว้คืนหนึ่งแค่เนี้ยน้ำก็ไม่เข้ารองเท้าแล้ว แล้วก็หนึบด้วยแล้วก็ทนด้วยเนี่ยเห็นปะ เห็นไหมช่องไฟให้มันสวยขนาดเนี้ย เนี่ยเนี่ยเห็นไหมสวยไหม ถ้าเราเย็บได้สวยขนาดนี้ยิ่งเราเย็บได้สวยอย่างนี้ด้วยแล้วเราใช้ได้ด้วยที่มันเข้ากับสีของตัวพื้นด้วยยิ่งดีแต่เนี่ยเรารู้ว่าพื้นมันออกขาวๆอยู่แล้วเราก็เอาตัวนี้มาตัดแทนโอเคนะรู้เรื่องนะ นี่แหละหลักการของการสำหรับ คนที่ทำรองเท้ามือใหม่ แล้วเวลาเราจะจบ เนี่ยเราจะให้ดูอย่างข้างเนี่ย ข้างเนี่ยเราเย็บไปแล้ว พอเราจะจบเห็นไหมเราจะจบเราก็ผูก ผูกเชือกเส้นหนึ่ง เห็นไหมเนี่ย ผูกเชือกเส้นหนึ่งผูกไว้แน่นแล้วก็ประคองลงไปแล้วดึงไปให้ปมมันจม เห็นไหมเนี่ย อืมแล้วก็ตัดออก ตัดตรงนี้ออกปุ๊บ แล้วก็ซีล กรรไกรไม่คมแล้ว แล้วก็เอาไฟเก็บนิดหน่อยแล้วก็ตรงนี้ก็ซีลด้วยกาวยางพี่บัง แค่นี้งานก็จะโอเคแล้ว โอเคนะรู้เรื่องวัยรุ่น